ใน
แลบ้านแลเมือง
แลบ้านแลเมือง ดำเนินรายการโดย อรุณรัตน์ แสงละออง
สวัสดีค่ะ 14:13 น.นะคะ รายการแลบ้านแลเมืองนะคะ ชั่วโมงที่ 2 ค่ะท่านอรุณรัตน์แสงละอองเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามชมไลฟ์นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ด้วยนะคะ บ่าย 2:14 น.ค่ะ 074 558 777 558 888 282 282 นะคะฉันเห็นข่าวนี้ลองใครที่ไปร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้าเหล่านี้ก็ลองไปสอบถามดูนะคะ เรื่องที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์ล้างแอร์ช่วยชาติระยะที่ 2 รับส่วนลดค่าล้างแอร์ 300 บาทภายใน 30 กันยายนนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้บอกว่าลงทะเบียนออนไลน์ได้ แค่บอกว่าถ้าลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการก็คือที่ห้างสรรพสินค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ลองดูว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมีห้างเหล่านี้หรือเปล่านะคะ Home Pro Power by The Mall The Emporium สยามพารากอน แล้วก็ Blue Port นะคะ เงื่อนไขคือครอบครัวละ ครัวเรือนละ 1 สิทธิ์ต่อ 1 การล้าง 1 เครื่อง แล้วก็เครื่องปรับอากาศนะคะ ขนาดไม่เกิน 24,000 BTU แล้วก็ต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์จากระยะที่ 1 มาแล้วนะคะ เพียงหลักฐานนะคะ ก็บัตรประชาชนบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ใบเสร็จค่าไฟ 1 เดือนของปี 2565 เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการรับสิทธิ์นะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่ 062 273 9396 062 273 9396 นะคะ ภายใน 30 กันยายนนี้นะคะ ก็ลองสอบถามดูนะคะ อันนี้ข้อมูลตามข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าออนไลน์ว่ามีลงทะเบียนออนไลน์ แต่ว่าให้ติดต่อที่ห้างสรรพสินค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ แล้วก็เป็นส่วนลดค่าล้างแอร์ 300 บาท ภายใน 30 กันยายนนี้ค่ะ ศูนย์บริการผู้พิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลสงขลา นี่จะเป็นประเด็นของชั่วโมงที่ 2 นะคะ ว่าศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลสงขลา ซึ่งมีการเปิดศูนย์นะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าการทำงานการให้บริการของศูนย์กับผู้พิการเนี่ยนะคะ มีคำว่าเบ็ดเสร็จอยู่ แสดงว่าการให้บริการเนี่ยครอบคลุมหลายด้านด้วยกันเนี่ย มีการให้บริการในด้านไหนบ้างอย่างไรบ้างกับกลุ่มผู้พิการนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่เดี๋ยวเราจะคุยกับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลานะคะ หรือถ้าใครจะฝากคำถามเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการเองหรือผู้ดูแลผู้พิการนะคะ ก็สามารถจะถ้าไม่สะดวกโทรศัพท์มานะคะ ใต